บรรยากาศย่านสี่แยกราชประสงค์ยังคงคึกคักเป็นปกติแม้ว่ากลุ่มคนเสื้อแดงประกาศว่าจะกลับมาชุมนุมในอีกไม่กี่วันข้างหน้าซึ่งดูเหมือนว่าจะไม่สร้างความกังวลให้กับพ่อค้าแม่ค้ามากนักหลังจากมีการเจรจาตกลงระหว่างแกนนำผู้ชุมนุมและผู้ประกอบการค้าจะนำไปสู่การปรับรูปแบบการชุมนุมครั้งที่ผ่านมา พื้นที่บริเวณแยกราชประสงค์เป็นพื้นที่ที่มีการชุมนุมเพื่อแสดงสัญลักษณ์ทางการเมืองเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งผู้ค้ารายย่อยย่านนี้ก็ยอมรับค่ะว่าทุกครั้งที่มีการชุมนุมก็มีผลกระทบต่อรายได้แต่หากยังไม่มีการชุมนุมอย่างยืดเยื้อหรือใช้ความรุนแรงก็ยังสามารถรับได้ค่ะ พ่อค้าแม่ค้าที่ตั้งแผงขายสินค้าบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ส่วนใหญ่เข้าใจเรื่องการแสดงสัญลักษณ์ทางการเมืองผ่านการชุมนุมบริเวณแยกราชประสงค์ของกลุ่มคนเสื้อแดงแม้จะมีผลกระทบกับรายได้แต่ไม่ต้องการให้มีการชุมนุมที่ยืดเยื้อและการใช้ความรุนแรง
ช่วงนั้นไม่ไม่ได้ขายนะครับช่วงที่ปิด ก็ต้องไปขายที่อื่นก็ต้องวิ่งเต้นไปเรื่อยๆแบบที่ว่ายังไงต้องดิ้นรน แล้วแต่เป็นบางช่วงนะถ้ามาแป๊บเดียวกลับก็ไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่ แต่ก็ ก็มีผลอยู่บ้างนะครับ ก็กลัวเหมือนกันครับเพราะว่า ยังไงนะถ้ามายืดเยื้อเหมือนเดิมก็ของก็ตอนนี้ก็ต้องขายไม่ได้อยู่แล้ว
ก็ช่วงแรกก็ไม่มีหรอกแต่มีช่วงที่เขายิงกันแหละ <laughs> ช่วงนั้นแหละก็คือว่ามัน มันขายไม่ได้เพราะช่วงที่เขากระชับพื้นที่ขอคืนพื้นที่แต่ช่วงใหม่ๆก็ขายดีอยู่ก็ขายธรรมดา ก็พอขายได้มันเป็นของทานอ่ะมันก็ขายง่ายหน่อยแต่ถ้าพวกเสื้อผ้ามันก็มีผลกระทบเนาะมันก็ดีกว่ายืดเยื้อแหละ <laughs> แต่ยืดเยื้อก็ไม่ไหวบางครั้งเพราะว่ามันก็ผลกระทบไปทุกด้านเพราะว่าผลกระทบแต่ว่า ของเราเราพอขายได้แต่ว่าในส่วนต่างๆเราก็ผลกระทบเยอะ ไม่กลัวก็ธรรมดา <laughs> ก็ธรรมดาก็ไม่ได้กลัวอะไรเฉยๆก็คงจะไม่มีอะไรรุนแรงหรอกพี่ถ้ารุนแรงไปมันคงจะมันก็น่าเกลียดเนาะถ้าจะมีอีกครั้งอย่างเงี้ย
น้อยลงถึงขั้นแทบว่าขายแทบไม่ได้นะครับก็ก็น้อยลงเพราะว่า คือปกติแล้วว่าเราเราขายก็คนสัญจรไปมาใช่ไหมที่เกี่ยวกับผู้มาใช้บริการห้างมั่งหรือว่าอะไรเงี้ย ผู้มาลงรถเมล์อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้ามีการชุมนุมรถเมล์ก็ไม่ได้วิ่งใช่ไหมครับ ห้างก็ปิดอะไรเงี้ยก็คงกระทบบ้างนะอย่างชุมนุมอย่าง เลิกทุ่มสองทุ่มสามทุ่มอะไรเงี้ยปกติก็คือต้องทำใจครับเพราะว่าเขามาแสดง ความคิดเห็นเราต้องยอมรับในส่วนนั้นคือยังไงเราก็ตั้งของเราอยู่เงี้ยมันตั้งทุกเขามาทุกครั้งเราก็ตั้งขายทุกครั้งเราไม่ได้ เราก็ไม่มีอาชีพอื่นใช่ไหมครับเราก็ขายตรงนี้มาก็ค่อนข้างจะนานอ่ะถึงสิบกว่าปีแล้วเนี่ยก็
มันช่วงมันถ้ามีการชุมนุมก็เงียบอะครับถึงเขาจะกลับเร็วแต่ก็เงียบอยู่ดี บางวันก็ไม่ได้ขายก็มี รู้รู้สึกว่ามันจะบ่อยบ่อยบ่อยเกินไปอะครับ ถ้ามีก็ต้องอ่าต้องเปลี่ยนที่อื่นมั่งประมาณนี้ ไม่ชุมนุมที่อื่นก็ได้ ที่คนไม่เดือดร้อนนะครับ ถ้าเป็นช่วงนี้ก็มันธรรมดาไม่ไม่ได้ห่วงครับ เพราะว่ามันไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นเราก็ชุมนุมกันธรรมดาทั่วไป
ส่วนผู้ค้าที่อยู่บริเวณบิ๊กซีราชดำริที่เพิ่งจะเปิดให้บริการเมื่อวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมายอมรับว่าได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงในช่วงที่มีการชุมนุมเพราะไม่สามารถค้าขายได้ตามปกติและจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้รับค่าชดเชยใดๆจากรัฐบาล
ตอนแรกที่ยังไม่เกิดไฟไหม้อ่ะก็กลุ่มราชประสงค์อาจจะได้ บอกตรงๆนะเราก็อุ่นใจว่าจะได้แต่ว่าพอเกิดไฟไหม้ปุ๊บเขาเขาเขาให้ไฟไหม้ก่อนแล้วเราก็ยอมรับว่าเออให้ไฟไหม้ก่อนเราเราที่ว่าเราไม่เดือดร้อนตรงไฟไหม้เราก็โอเคเราก็ไปลงทะเบียนไว้ห้าที่ยังไม่ได้เลย
ไม่ได้สักที่
ค่ะ ตรงนี้ถ้าเป็นวันที่สิบสองถ้าเข้ามาเยอะเราก็จะหยุด เพราะว่ามันขายไม่ได้อะมากันเต็มถนนตอนแรกก็ว่าไม่เยอะแต่พอมาจริงๆมาเยอะนะคะเต็มไปหมดเลยแล้วเราก็ เราก็ลูกค้าก็ไม่มีรถก็ผ่านไม่ได้เราก็กลัวอันตรายแล้วก็สรุปก็คือส่วนมากก็จะหยุดกันเพราะว่าผู้ค้าส่วนมากบางทีถ้าถ้าเป็นเสื้อแดงมาก็จะหยุด
ก็ไม่มีคนนะครับ ขายไม่ได้
แล้วเราทำไง
ก็หยุดนะครับ
หยุดขาย
ครับ
หยุดไปนานไหมคะ
ก็ ตลอดที่มีการชุมนุมอะครับ รู้สึกน่าเบื่อครับ มันขายของไม่ได้มันก็เบื่อพ่อค้าแม่ค้าเนาะ เดือนละครั้ง ก็พอไหวอยู่นะถ้าเยอะกว่านั้นก็ไม่ไหวเหมือนกัน ลูกค้าหนีหมด
ถ้าจะมาอยู่ยาวถาวรเลยเหมือนเมื่อก่อนคือไม่ไหวแล้ว
ก็เรียบร้อยครับจบเลย แย่
ค่ะ
เอ่อส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเขามากันเยอะมากเราก็ไม่ได้ขายละเขาจะมี ของขายของพวกคนเสื้อแดงตอนช่วงนั้นนะฮะของคนเสื้อแดงอะไรเงี้ยของผู้ชุมนุมเองเขามาขายของกันมากกว่า พอเขามาตั้งเสร็จปั๊บเราก็ไม่ได้ตั้งก็ต้องให้เขาตั้งโดยปริยายไป คือทุกคนถ้ารู้วันนี้มีการชุมนุมปั๊บ งดมาราชประสงค์ ถึงตั้งร้านก็ไม่มีประโยชน์ มันจะเป็นผลด้านด้านนี้ไป ครับ
อุณหภูมิทางการเมืองทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะเมื่อเจ็ดแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการถูกปล่อยตัวและเตรียมจะชุมนุมใหญ่อีกครั้งในวันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคมนี้ซึ่งหลายฝ่ายต่างก็จับตามองและหวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์รุนแรงซ้ำรอยเดิมอีกครั้งปริยลักษณ์บุญมั่นครบมุมข่าวรายงาน